I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่Cocoa Channel นะคะ วันนี้นะคะมาในรูปแบบของกองภูเขาเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าแจนจะมาเปิดกล่องนะคะของที่แจนได้ไป ตำมาเมื่อช่วงที่กักตัวนะคะที่ผ่านมานี่นะคะ บอกเลยว่ามันเยอะมากจริงๆนะคะสัพเพเหระมากๆเลยนะคะ มันปนกันอยู่ในกองบนโต๊ะนี้นะคะ รวมไปถึง ใต้โต๊ะก็มีนะคะ แต่คลิปนี้ก็คงจะขอเป็นที่มันไม่ใช่เสื้อผ้าก่อนละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเสื้อผ้าจะแยกไปคลิปนึงนะคะ ไม่งั้นมันยาวมากจริงๆนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามาจากที่ไหนบ้างเนาะ เพราะว่ามีทั้งไลฟ์สดนะคะ IG นะคะ รวมไปถึง Shopee ก็มี เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เอาเป็นนี่นะคะ ไม่ต้องแกะนะคะ เพราะแจนแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นกระเป๋าทุกคน เป็นกระเป๋าเป้สีดำผ้าดีมาก เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรผ้าแคนวาสหรือผ้าอะไรไม่รู้ว่าคือมันเย็บแบบคล้ายๆแบบกระเป๋าชาแนลเลยทุกคนเห็นป่ะมันจะเป็นแบรนด์หลินหลินช็อปนะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าแจน F มาจากที่ไลฟ์สด Facebook นะคะ คือเพจนี้เนี่ยจะเป็นเพจที่แบบขายเสื้อผ้ารองเท้ารวมไปถึงกระเป๋านะคะ คือเจ้าของร้านคือเขาน่ารักมากๆ ขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าแบบราคาแบบถูกมาก ใครที่ อยากจะเป็นแม่ค้าในช่วงเริ่มต้นนะคะ บอกเลยว่าไปซื้อร้านนี้มาได้นะ เพราะว่าบางทีเขาก็จะมีแบบลดราคาช่วงแบบเหมาสำหรับแม่ค้าที่จะไปขายกันนะคะ เหมาเป็นกระสอบเลยนะ บอกเลยว่าราคาไม่ถึงร้อยนะคะ ก็ลองไปดูกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ ว่ามาจากร้านไหนนะคะ แต่คือกระเป๋าอันนี้ราคา คือราคาเต็มมันประมาณ 2-3 พันนะทุกคน และแจนซื้อมาในราคา500กว่าบาท แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ ที่เดียวกันสั่งพร้อมกันนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้ เป็นกระเป๋าสะพายข้างแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สายก็สวยทุกคนเนี่ยราคา500กว่าบาทอะดูดิ เลิศมากแล้วหนักคือดีมาก นี่นะคะ แกะก็แกะตรงนี้ กระเป๋าเล็กข้างหน้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่องใหญ่หนึ่งช่อง ช่องซิปหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ช่องใหญ่อีกหนึ่งช่อง รวมไปถึงช่องซิปข้างหลังอีกหนึ่งช่อง คือคุ้มใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะ ต่อกันที่ถุงสีชมพูนี้แล้วกันนะคะ เป็นหน้ากากผ้านะคะของแบรนด์ Teddy House เรื่องของเรื่องที่แจนจะมาแกะวันนี้ก็คืออยากใช้ของที่มันอยู่ในห่อในถุงที่เขาส่งมาแล้วอะ นี่แจนสั่งมาทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะทุกคนนี่ มีสีชมพู สีดำ2อันนะคะ แล้วก็สีครีม1อันนะคะ จะเป็นผ้าแบบผ้านาโนที่มันเป็นขนๆนิ่มๆเหมือนขนตุ๊กตาทุกคนเนี่ย เป็นผ้านาโน อันนี้คือผ้านาโน อันนี้คือผ้าคอตตอนธรรมดานะคะ นาโนจะมีความนิ่ม แล้วก็คอตตอนธรรมดาเนี่ยมันก็จะแข็งๆนิดนึงเนาะ ต่อกันที่ถุงอันนี้บ้างนะคะ สกู๊ปตักไอติมแบบนี้นะคะ2อันคือราคาถูกมากแจนจะเอามาทำคุกกี้นะคะก็เลยจริงๆอ่ะแจนกะขนาดไม่ถูกนะคะอยากจะได้แบบอันเล็กๆสกู๊ปเล็กๆอ่ะก็คือไม่รู้ไซส์ไหนก็เลยสั่งมา2ไซส์นะคะไซส์นี้คือไซส์ที่ใช้ได้นะคะไซส์นี้คือมันใหญ่ไปทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรมันราคาไม่เท่าไหร่ทุกคนมันถูก แล้วก็จะมีช้อนนะคะช้อนแบบช้อนคนกาแฟแบบนี้นะคะ สีเงินนะคะอันนี้รู้สึกว่าจะ9บาทอยู่ในตอนที่แบบ flash sale นะคะส่วนอีกอันนึงอันนี้ก็จะเป็นช้อนเหมือนกันเป็นช้อนใหญ่ๆสไตล์เกาหลีทุกคนเป็นแบบสีทองแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ9บาทหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวทิ้งราคาไว้ให้นะคะซื้อมาตอนแบบช่วง flash sale ทุกคน อันนี้เป็นผ้า อันนี้เป็นผ้านะคะเป็นผ้าสีขาวเนื้อดีมากๆเอามารองผ้าม่านอีกชั้นหนึ่งที่แจนได้ซื้อมาติดนะคะเพราะว่ามันบางมากๆเลยแจนก็ไม่ได้อยากเสียตังค์ซื้อม่านอีกอันนึงมาเปลี่ยนใหม่ทุกคนคือด้วยความงกนะคะก็เลยสั่งผ้าที่แบบเขาขายเป็นเมตรขายเป็นหลาทุกคนคือเนื้อดีเลยนะเดี๋ยวแจนจะเอามาตัดเป็นม่านนะคะที่เอาไว้ซ้อนอีกชั้นข้างนอกนะคะมาต่อกันที่ซองเล็กอันนี้บ้างนะคะจาก Shopee ใช่ไหม จากร้าน Well Steel นะคะ เครื่องครัวมาอีกแล้วจ้านี่นะคะจะเป็นตะเกียบนะคะสี rose gold ต่อมาก็จะเป็นช้อนกับส้อมนะคะทุกคนสี rose gold เหมือนกันช้อนใหญ่ ส้อมก็ใหญ่เบอร์ใหญ่นะคะสีเดียวกับตะเกียบด้วยนะคะนี่ครบเซตนะจ๊ะเพื่ออรรถรสในการรับประทานอาหารนะคะนี่ สี rose gold อาดเนยเหมือนกันนะคะสี rose gold แล้วก็ เป็นช้อน เขาเรียกอะไรช้อนตักซุปช้อนใหญ่ๆทุกคนใหญ่มากใหญ่เบอร์แรงมากนะคะนี่สี rose gold เช่นกัน กล่องต่อมานะจ๊ะเป็นซีนอมตะแบรนด์ซีนอมตะแบรนด์ไม่รู้อะไรจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะอันเป็นร้านโบผูกผมนะจ๊ะ ร้านนี้คือความโบสวยงานดีนะคะแล้วก็ราคาไม่แรงเท่าร้านอื่นๆที่จะได้ดูมานะคะก็อันนี้จะเป็นโบที่เป็นหนังยางผูกผมแบบนี้นะคะสีเทาๆนะคะเทาๆฟ้าๆสวยมาก3สีนะจ๊ะ สำหรับอันนี้นะคะราคาเดี๋ยวถ้าแจนจำได้นะคะเดี๋ยวจะ ขึ้นไว้ให้นะคะเขาเรียกว่าโบแม่ชมนะคะแจนซื้อมา2สีใหญ่มากใหญ่สะใจมากแม่แล้วก็กิฟนะคะจะเป็นกิฟแบบกิฟเด้งๆแบบนี้กิฟสปริงแบบอันใหญ่มาก ใหญ่จริงๆใหญ่กว่าอันนี้กับเนี่ย อันนี้ก็สั่งมาเหมือนกันนะคะ อยากลองมากๆ เพราะว่าเห็นบล็อกเกอร์หลายๆคนเนี่ยลองอันนี้แล้วคือเขาชอบ เขาบอกว่ามันดี เราก็เลย เสียตังค์จ้า มาในความแบบไม้ ความธรรมชาติ ดูดิ ดูแพ็กเกจเขาดิ ดูเขาห่อมาดิทุกคน นี่ก็คือแบรนด์นะหาไทยนะคะทุกคน อันนี้แจนซื้อขนาดเล็กสุดของเขามานะคะ ก็ลองก่อนแล้วกันนะไม่รู้แพ้หรือไม่แพ้นะคะ เดี๋ยวใช้แบบติดใจจะติดตามแน่นอนนะคะสำหรับขวดใหญ่เขาบอกว่าดีกัน นี่นะคะ ขวดเล็กจิ๋วแบบนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ 10 ml นะคะ ทุกคนจะเป็นนะหาไทยนะคะ Coffee Extract Supreme Antioxidant Serum นะคะ เป็นเซรั่มกาแฟสำหรับอันนี้เดี๋ยวแจนขอลองก่อนแล้วกันเนอะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับหน้าหาไทย Coffee Extract นะคะลามุนช็อป น่าจะเป็นโบอีกแหละ แกคือฉันซื้อมาแล้วแล้วก็ซื้อมาซ้ำมาทุกคนซื้อ2ร้านเหมือนกัน เมื่อกี้ร้านหนึ่งอันนี้ก็2สีอีกร้านหนึ่ง บ้าปะวะ เหมือนกันเลย คือ สีเหมือนกันแต่แบบคนละดีไซน์ <laughs> อันนี้3ชั้น อันนี้2ชั้นจ้า เอาของเขาสิ ของนี้ดีกว่าเปิดไปแล้วใช้ไปแล้วหน่อยนึงนะจ๊ะ เป็นอุปกรณ์ทำเล็บเจล มีความคิดว่าเอ๊ะร้านทำเล็บปิดฉันจะทำไงดีนะฉันก็เลยสั่งอุปกรณ์ทำเล็บเจลมาจ้า อยู่ข้างล่างอีกนะคะทุกคนคือขี้เกียจแบกขึ้นมาอันนั้นแกะไปแล้วก็เลยเอามาเปิดเผยให้เพื่อนได้ดูคร่าวๆแล้วกันเนอะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำลีนะคะสำลีอันนี้พิเศษยังไงก็คือมันจะไม่มีขนนะคะ ซึ่งสมมุติว่าถ้าใช้สำลีมีขนมันก็จะไปรบกวนสีเจลที่เราทานะคะ มันก็จะเป็น ขนๆอ่ะ อันนี้คือมันจะไม่มีขนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเอาไว้เช็คความเหนียวเวลาทาสีเจลนะคะ มันจะมีความเหนียวอยู่ตัวนี้ใช้เช็ดได้นะคะ แล้วก็ อันนี้ เป็นน้ำยาถอดเล็บเจลนะคะ สีทาเล็บเจลนะคะ จะเป็นกล่องสีเขียวๆแบบนี้ คือกล่องนะจะมีความเย็นมานิดนึงนะคะ ทุกคนก็อยากเห็นปะ เย็นมากแม่ เห็นปะขวดมาฮารุฮารามากๆทุกคน สีเขียวมรกตนะจ๊ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆที่เอาไว้ตกแต่งเล็บนะคะ ก็จะมี เปลือกหอยนะคะ มีกากเพชร glitter นะคะ พร้อมจ้า เจ้านางนะคะ ส่งเป็น hand gel มานะคะ เจลล้างมืออนามัยนะคะ แล้วก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ มาให้อย่างละ2ขวด2หลอดนะจ๊ะ สำหรับสีชมพูนะคะ อันนี้จะมีส่วนผสมของพวกแบบมอยส์เจอไรเซอร์นะคะ อันนี้จะเหมือนแบบปลอดภัยสำหรับเด็กใช้ได้นะคะ ก็จะมีเหมือนกันเจล2อย่างนะคะ เป็นของเด็กใช้ได้ แล้วก็จะมีพวก ผสมมอยเจอไรเซอร์ให้แบบมือชุ่มชื้นนะคะ ขอขอบคุณเจ้านางไทยแลนด์มากๆเลยนะคะ ที่ส่งอุปกรณ์ยังชีพสำหรับตอนนี้มาให้นะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ มาต่อกันที่แบรนด์ Iconic กันบ้างนะทุกคน แบรนด์นี้คือแจนได้ยินชื่อเสียงนางมาสักพักแล้วนะคะ ก็ อยากลองมานานแล้ว และนี่เขาก็เลยส่งมาให้นะคะ เป็น Iconic London นะคะ ส่งผลิตภัณฑ์ใหม่มาให้ทดลองใช้นะคะ จะเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นหลอดๆสี rose gold แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น Sheer Blush นะคะ สี Cheeky Coral นะคะทุกคน Blush On รูปแบบครีมนะคะ สีชมพูอมส้ม ยอดฮิตให้แก้มชมพูอมระเรื่อนะคะ ราคา 950 บาท ทั้งหมดก็จะมีอยู่ 5 สีด้วยกันนะคะ ก็ไปดูกันแล้วกันเนาะทุกคน ก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น Eyebrow Cushion นะคะ โอ้จริงๆแจนอยากลองที่มันเป็นแบบที่ปัดคิ้วให้มันตั้งๆอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะเป็น cushion พร้อมแปรงวาดคิ้วและแปรงปัดคิ้วแห้งไวและสีติดทน มี 2 เฉดสีด้วยกันนะคะ ในตลับเดียวมาพร้อมกระจกแพ็กเกจสีทองสวยงาม ราคา 1,290 บาท มีทั้งหมด 4 สี สีที่แจนได้มาจะเป็นสี Cool Fair นะคะ ด้านในนะคะจะมี ตัวตลับ cushion นะคะ แล้วก็จะมีแปรงมาให้ 2 ด้าม เป็น spoolie นี่เห็นปะ Transformer ได้นะทุกคนแกะออกได้แบบนี้ แจนสั่งซื้อแอลกอฮอล์มาค่ะทุกคน แจนสั่ง2ขวดนี้มานะคะ แบรนด์ All Soft แอลกอฮอล์ All Soft นะคะ ขี้เกียจไปเดินหาตามท้องตลาด บางทีก็มี บางทีก็จำกัดบ้างสั่งเลย รออย่างเดียว รออยู่บ้านสวยๆนะคะ แถม Cheek Can Mistine Cheek Can นะคะ Cleansing Alcohol Gel มาให้1หลอด ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นแผ่นกรองมาสก์ แล้วก็จะมีแถมมาสก์สีดำมาให้ด้วย แถมเยอะมาก ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับร้านน้ำหวานช็อป ลองนี้กันบ้างนะคะ อ๋อ อันนี้เป็น magazine ที่แจนเอามาทำเป็น prop ถ่ายรูป น่ารักมาก อันนี้จะเป็นที่รองจานแบบสานๆถักๆนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นแบบ magazine ที่เหมือน จงใจทำขึ้นมาเพื่อให้นางเป็น prop อะทุกคน ดี กระดาษดี ก็จะมีแบบใครชอบแบบต้นไม้ใบหญ้านะคะ ชอบขนม ชอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีให้ทุกคนเลือก อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกต้นไม้อย่างนี้ว่า เหนื่อยจัง โลชั่นต้มยำจ้ะแม่ นี่ขนาดแบบเราต้องอยู่ในช่วงของการทาโลชั่นที่เป็นต้มยำกันแล้วเหรอ ครั้งแรกของโลกนะคะ โลชั่นต้มยำไทยแซ่บจี๊ดถึงใจท้าให้ลองนะคะ แกะก่อน กลิ่นต้มยำมาเลย ปิดก่อน ต้มยำตีขึ้นจมูกมาก มิสทีนต้มยำไทยบอดี้โลชั่น Receive UV สูตรครบเครื่องสมุนไพรไทยให้ผิวแลดูกระชับและกระจ่างใสพร้อมปกป้องผิวด้วย Double UV Filter นะจ๊ะ มีความกลิ่นตะไคร้ข่าใบมะกรูด ชัดมากแม่ เนื้อดี ซึมไวนะคะ ไม่เหนียวเนอะหนะไม่ทิ้งความเหนียวไว้เลย ทาแล้วตัวก็จะเป็น กลิ่นต้มยำเลยทุกคน อันนี้นะคะมาจากวัตสันนะคะใกล้ๆเลยจ้ะ ด้านหลังอีกหนึ่งอัน ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นพลังจากผักผลไม้นะคะ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวหน้านะคะ อันนี้เป็นไม้แขวนเสื้อ สั่งมาจาก Shopee ด้วยความที่ช้อปปิ้งเสื้อเยอะกางเกงเยอะนะคะ จนไม้แขวนเสื้อไม่พอ ซื้อมาสีเดียวกันหมดเลยนะคะ นางจะได้ไม่ต้อง หลากหลายสีให้วุ่นวายนะคะถ้ามันเยอะเงี้ย ซื้อมากี่อันนี้อ่ะ 1 2 3 4 5 6อ่ะแจนแถมให้นะคะสำหรับ ถ้วยชามนะคะ ที่แจนได้ไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็ขอเหอะในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะสำหรับ แจนไปช้อปปิ้งที่ ร้านที่แบบ น่ารักมากๆนะคะ ตรงเยาวราชนี่เองนะคะทุกคน ลายสวยมาก ข้างในเนี่ยดูดิ ไส้ใหญ่นะจ๊ะนี่เห็นปะน่ารัก น่ารัก มีความเป็นญี่ปุ่นเกาหลี นี่สวยปะ Made in China นะจ๊ะ อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็สวยเห็นปะ นี่สีสันแบบพาสเทลก็มีอันนี้ ใญ่อันนี้ สวยมาก นี่นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนที่ซื้อมานะคะ ทั้งหมดก็700กว่าบาท น่ารักมากๆ หมดลงไปแล้วนะคะสำหรับเปิดกล่องนะคะ พัสดุที่แจนได้ช็อปมาในช่วงที่อยู่บ้านนะคะ ไม่มีอะไรทำก็จิ้มไปจ้า ดูไลฟ์สดวนไปจ้า กด Shopee วนไปจ้า แล้วก็จ่ายตังค์วนไปนะคะทุกคนก็เสียหายไปหลายบาทอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับร้านไหนที่จำราคาได้จำชื่อร้านได้เดี๋ยวแจนจะใส่ไว้ให้ในช่วงของรีวิวของร้านนั้นๆเลยแล้วกันนะคะ จะได้เอาไปตามๆกันถูกนะคะสำหรับเสื้อผ้าเดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะคะ EP หน้าแล้วกันเนอะเพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ วันนี้จะต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa.